ทุกคนวันนี้ช่อง PL Freeway จะพามาดูรถวีโก้สตาร์ทติดแล้วดับเครื่องแป๊บเดียวแล้วดับ
รถ ติด
ไม่มีไฟโชว์ครั้งขี่แล้วดับ
บาง
แบบนี้นะคะ
ช่างก็จะทำการ
ถอดขั้วลบของแบตเตอรี่ออกก่อน
ช่างได้ทำการวิเคราะห์งานออกมาแล้ว
ก็จะเป็น SCV วาล์วเสียนะคะ
หรือเสื่อมสภาพการใช้งาน
คันนี้ SCV เป็นตัวเก่าตัวสั้นติดรถมาเลยยังไม่เคยเปลี่ยน
ติด
และเลขกิโลอยู่ที่ 270,000ค่ะ
ช่างได้ทำการเปลี่ยนเป็น SCV วาล์วตัวยาวนะคะ
ปลั๊ก SCV วาล์วให้หันเข้าไปทางด้านเครื่องยนต์
ขั้นตอนการใส่ก็จะมี O-ring
น็อตหกเหลี่ยมเบอร์ 5 2 ตัว
ที่จริง
ก็จะมีเสาประคอง SCV วาล์วแถมมาด้วยนะคะเราไม่ได้ใช้ค่ะแล้วแต่ความถนัดของช่าง
แต่ แล้ว
ขันด้วยประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 5 ส่วนตัว SCV วาล์วของ Vigo รุ่นนี้ รุ่นใหม่ๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวยาวกันหมดแล้ว การใช้งานก็จะทนทานกว่าตัวสั้นค่ะ ประกอบเสร็จแล้ว ห้ามลืมเสียบปลั๊ก SCV วาล์วปั๊มน้ำมันให้เต็ม
จนตึงมือ
แล้วใส่ขั้วแบตเตอรี่
มาดูขั้วตรวจสอบกันค่ะ
ช่างก็จะทำการรีเซ็ต
Learning ปั๊ม
เพื่อให้กล่องคอมพิวเตอร์จดจำและบันทึก
และ
SCV ตัวใหม่ ใช้สายไฟเสียบขั้วที่ 4 และขั้วที่ 5 ดูตามคลิปเลยนะคะทุกคน
5 ค่ะ แล้วบิดกุญแจไปที่ on
ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีนะคะ พอครบ 3 นาทีแล้วสตาร์ทเครื่องได้เลยค่ะ แล้วสามารถดึงสายไฟขั้วตรวจสอบออกได้เลยทิ้งไว้
ทิ้ง
1 นาที ดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ก็เป็นอันจบงานขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ
ขอบ